สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะหยิบน้ำหอมมาพูดคุยกันนะครับ แล้วก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ในคอลเลคชันของผมนั่นเองนะครับ จากแบรนด์ของ Ted Lapidus นั่นเองนะครับ ซึ่งกลิ่นนี้ก็เป็นกลิ่นกลิ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็เขาออกมาในปี 2009 นะครับ ซึ่งก็ห่างจากปี 2022 พอสมควรแล้วนะครับ แล้วก็กลิ่นนี้เนี่ย ผมไม่ค่อยเห็นยูทูบเบอร์หรือว่าไม่ค่อยเห็นกระแสในโลกน้ำหอมต่างประเทศก็ตาม หรือว่าในไทยก็ตามผมไม่ค่อยที่จะเห็นน้ำหอมกลิ่นนี้สักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้จากชื่อคลิปแล้วแหละว่ามันคือน้ำหอมอะไรนะครับ แต่ว่าในเรื่องของตัวขวดหรือว่าตัว packaging ต่างๆเนี่ยผมว่าเขาก็ทำได้ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็น้ำหอมกลิ่นนี้นะครับเป็น Woody Fragrance นะครับ ซึ่งผมก็ค่อนข้างจะกลัวนิดนึงว่าด้วยความที่เขาเป็นแบรนด์ Ted Lapidus แล้วเนี่ยแล้วถ้าผมฉีดที่ผิวแล้วผมไม่ชอบเนี่ย ผมจะล้างออกยังไงนะครับ เพราะว่า performance ของเขาหรือว่าคุณภาพกลิ่นของเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะทำได้ดีมากๆเลยนะครับ น้ำหอมกลิ่นนี้มีชื่อว่า Ted Lapidus Black Soul นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นขวดสีดำซึ่งผมว่ามีความหรูหรา มีความเท่มากๆ แล้วก็ดู masculine มากๆเลยนะ ถ้าดูจากตัวขวดเนาะ มันก็จะมีความเว้าโค้งของตัวฝาของตัวขวดอยู่นะครับ ซึ่งฝาตรงนี้ก็เป็นฝาที่น้ำหนักโอเคนะ ไม่ได้หนักจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไปนะครับ ส่วนตัวขวดผมว่ามันก็ดูค่อนข้างจะโอเคนะครับ มีรูปทรงที่ดูดีมากๆ แล้วก็ตัวสีของเขาผมว่ามีความมินิมอล มีความ masculine สุดๆเลยครับ ซึ่งผมชอบตัวขวด ชอบตัวดีไซเนอร์ของเขามากๆ ชอบตัวดีไซน์ของขวดของฝาของตัวกล่องของเขามากๆเลยนะครับ และก็น้ำหอมกลิ่นนี้เป็น Eau de Toilette นะครับ ขนาด 100 มิลนะครับที่ผมได้มาเนาะ ส่วนตัวกล่องนะครับที่ช่วงต้นที่ผมได้ทำ ASMR ไปนะครับ ก็จะมีความเป็นกล่องเหมือนแบบเนี่ย มันเป็นกล่องผมไม่แน่ใจว่าเรียกอะไรอ่ะมันเหมือนเป็นกล่องพลาสติกมั้งแต่ว่ามันดูมีความเป็นเขาเรียกว่าอะไรกระบอกน้ำทหารนะให้คุณนึกภาพแบบนั้นนะครับ มันจะมีทรงอะไรแบบนั้นอยู่นะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างจะโอเคนะ แต่ว่ามันก็อาจจะเอาแบบไปปาทิ้งได้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เก็บไว้แล้วกันเนาะมาดูเก๋ดีนะครับ กลับมาที่ตัวน้ำหอมนะครับ ซึ่งกลิ่นนี้เดี๋ยวผมจะขอฉีดที่มือเลยแล้วกัน แล้วก็เราจะมาดู first impression ของผมกันว่ามันจะเป็นกลิ่นแบบไหน ซึ่งจริงๆแล้วในไลน์นี้เนี่ยเขาก็มี flanker ต่อยอดมาด้วยนะครับ ก็คือ Ted Lapidus Black Soul Imperial ซึ่งกลิ่นนั้นนะผมจะเห็นใน YouTube ของต่างประเทศมากกว่านะครับ ตัวนี้แทบจะเห็นได้น้อยมากๆ แล้วก็ถ้าดูรีวิวจริงๆ ก็จะเป็นรีวิวของคนที่ไม่ใช่ จะไม่ใช่ภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบไม่ขอเข้าไปดูดีกว่า แล้วก็รู้สึกว่า เราขอซื้อมาเลยเราขอ blind buy มาเลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ากลิ่นนี้มันจะเป็นกลิ่นที่ผมชอบไหมนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ ซึ่งผมก็จะเปิดโน้ตดูไปด้วยแล้วแหละนะครับ แต่ถ้ามันจะตรงหรือไม่ตรงยังไงก็ปล่อยผ่านมันไปละกันนะครับ เพราะว่าใน Fragrantica เนี่ยเขาก็ไม่ได้เรียงแบบ top note middle note base note มาด้วยนะเขาจะมีโน้ตรวมๆมาเลยกันนะโน้ตรวมๆกันมาเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูสเปรย์ด้วยนะครับ สเปรย์ตัวนี้ กดออกมาเนี่ยจะมีความฟุ้งออกมาได้ดีนะครับ แล้วก็มือของผมเนี่ยค่อนข้างจะชุ่มแล้วนะครับ ผมกดไป3สเปรย์นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มได้กลิ่นแล้วแหละ แต่มันเป็นกลิ่นที่แบบ หอมนะ หอมแล้วก็รู้สึกคล้ายคลึงกับน้ำหอมกลิ่นหนึ่งเหมือนกันก็คือ Ted Lapidus Pour Homme ซึ่งผมมีอยู่ในคอลเลกชันเหมือนกันนะครับ แล้วก็กลิ่นนี้เนี่ย <coughs> ผมต้องเล่าย้อนไปอีกว่าไอตัวของ Ted Lapidus Black Soul Imperial ซึ่งกลิ่นนั้นที่ผมได้ไปดูในจาก YouTube มาเนี่ย ผมก็ได้ไปถามพี่วันเหมือนกันว่าเขาเปิด pre-order มาหรือเปล่า เพราะว่าผมได้ดูคลิปนั้นแล้วผมก็ค่อนข้างจะถูกใจน้ำหอมของ Imperial นะครับ แต่ว่าเขาน่าจะไม่มีมั้งถ้าผมจะไม่ผิดผมก็เลย เลือกที่จะซื้อตัวนี้มาแทนนะครับ คือกลิ่นของเขามันจะมีความเป็น warm and spicy แล้วก็จะมีความ animalic อยู่เช่นกันนะ แต่ว่า animalic ของเขาจะน้อยกว่าตัวของ Ted Lapidus Pour Homme นะครับ แล้วก็จะจับได้ถึงความสดชื่นที่มันจะมีความสดชื่นเหมือนตัวมะนาวตัวเบอร์กามอตอะไรเงี้ยแล้วมัน blend รวมกัน ซึ่งมันก็จะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ความ warm and spicy ความเป็นเครื่องเทศของน้ำหอมกลิ่นนี้จะเยอะมากกว่านะครับ ไม่ได้มีความเข้มข้นขนาดนั้นถ้าเทียบกับกลิ่นของ Ted Lapidus Pour Homme นะ อันเนี้ยมันเป็น EDT ก็จริง ซึ่งผมรู้สึกว่ามันมีความเป็น EDT ED EDT EDT นะครับ มันจะมีความแบบไม่ได้มีความ beast mode หรือว่ามันเป็นเหมือนแบบ concentration ที่เหมาะสมกัน มันจะไม่เหมือนกับกลิ่นของ Ted Lapidus Pour Homme เนี่ยที่เขาจะมีความเป็น EDT ใช่ไหม แต่ว่าในตัวกลิ่นในคุณภาพกลิ่นในเรื่องของการติดทนนานการกระจายตัวอะไรเงี้ย Ted Lapidus Pour Homme ถือว่าไม่ใช่ EDT สำหรับผมนะครับ เพราะว่ามันเกินแบบมันเกินความเป็น EDT ไปแล้วอะแต่ถ้าน้ำหอมกลิ่นนี้เนี่ยในช่วงต้นที่ผมได้ฉีดมา ผมว่าเขายังมีความเป็น EDT อยู่นะครับ ซึ่งผมก็ค่อนข้างจะชอบกลิ่นของเขาเหมือนกันนะ แล้วมันก็ทำให้ผมรู้สึกถึงน้ำหอมอีกกลิ่นหนึ่งก็คือ Police To Be the King นะครับ ซึ่งราคาก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากเลยนะครับ ราคาใกล้เคียงกันมากๆ ถึงแม้ว่ากลิ่น Police กลิ่นนั้นน่าจะได้ปริมาณน้ำหอมที่เยอะกว่านะครับ แต่ว่าราคามันใกล้เคียงกันเนาะ มันมีความใกล้เคียงกันอยู่ในเรื่องของ vibe ในเรื่องของความรู้สึกที่ผมจับได้ก็คือว่ามันจะมีความ warm and spicy แล้วก็จะมีความเป็น dark fruity บางอย่าง ซึ่งก็จะมีพวก woody จะมีพวก resin จะมีพวกอะไรพวกนั้นอยู่ครับ labdanum อะไรพวกนี้ซึ่งมันก็จะมีกลิ่นดินดิน มีกลิ่น earthy earthy แล้วก็จะมีความเซ็กซี่ในทำนองนั้นอยู่ ซึ่งผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้มีความเซ็กซี่ด้วย มีความ masculine ด้วย และผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้น่าจะใช้งานได้หลากหลายโอกาสมาก ๆ เลยนะครับ ซึ่งผมก็ค่อนข้างจะชอบแล้วก็ พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะครับกลิ่นของเขาเท่าที่ผมจำได้ก็คือว่ามันจะมีความใกล้เคียงกับตัว Police Strawberry King เข้าไปเรื่อยๆแล้วนะครับแต่ว่ากลิ่นนี้ผมว่าจะมีความ warm and spicy มากกว่า แล้วก็รู้สึกว่ากลิ่นของเขามีความเซ็กซี่มีความทางการมากขึ้น แล้วก็ช่วงหลังรู้สึกว่ากลิ่นนี้มีความเนี้ยบมากขึ้นนะครับรู้สึกว่าเป็นผู้ชายที่แบบ 25 ขึ้นไป 30 ขึ้นไป แล้วคุณฉีดไปงานทางการ คุณฉีดไปงานพิธีการได้เลย หรือว่าไปงานหรูๆฉีดไปเดทช่วงกลางวันฉีดไปเดทช่วงกลางคืนอะไรเงี้ยผมมองว่ากลิ่นนี้มันให้ทำนองนั้นในช่วงหลังมากขึ้นนะครับจากช่วงต้นที่มีความเซ็กซี่มีความ masculine แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงหลังเหมือนเขาโตเป็นวัยรุ่นมากขึ้นโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีของสังคมเรามากขึ้นอะไรเงี้ยมันก็จะให้ภาพแบบนั้นนะซึ่งผมก็ค่อนข้างจะโอเค ค่อนข้างจะถูกใจกับตัวกลิ่นของเขา เพียงแต่ว่าในเรื่องของ performance เดี๋ยวเราจะไปพูดทีหลังแล้วกันเพียงแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ากลิ่นของเขาอาจจะทำได้ไม่ดีเท่ากับกลิ่นของ Ted Lapidus Pour Homme นะครับมาพูดถึงในเรื่องของสถานการณ์กันบ้างเนาะหรือว่าโอกาสที่คุณจะใช้น้ำหอมกลิ่นนี้นะครับอย่างที่ผมได้พูดเกริ่นๆไปแล้วแหละเมื่อสักครู่นี้นะครับช่วงต้นผมรู้สึกว่าการที่คุณจะฉีดไปทำงานฉีดไปเรียนอาจจะหนักเกินไปนิดนึงนะครับถึงแม้ว่ากลิ่นของเขาอาจจะไม่ได้ตะโกนออกมามากขนาดนั้นนะเพียงแต่ว่าในการที่คุณจะฉีดไปเดทกลางวัน หรือว่าฉีดไปงานพิธีการฉีดไปพบลูกค้าฉีดไปเข้าประชุมอะไรเงี้ยผมว่ามันยังสามารถทำได้โอเคอยู่นะครับแต่ก็ต้องอาจจะลดสเปรย์ลงมานิดนึงเนาะเพราะว่าช่วงแรกผมรู้สึกว่าถ้าคนที่อยู่ใกล้ๆคุณมากจนเกินไปเนี่ยกลิ่นเนี่ยมันน่าจะได้กลิ่นแน่นอนครับคนรอบข้างคุณน่าจะได้กลิ่นน้ำหอมกลิ่นนี้แน่นอนนะครับหรือว่าการที่คุณจะฉีดไปเดทในช่วงกลางคืนหรือว่าฉีดไปงานพิธีการฉีดไปสังสรรค์ในช่วงกลางคืนผมว่ากลิ่นนี้จะเหมาะในช่วงกลางคืนมากกว่านะโดยส่วนตัวของผมแล้วนะผมรู้สึกว่าด้วยสีขวดของเขาด้วยความ packaging ของเขาแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นสีดำแล้วเนี่ยมันเลยทำให้เราแบบว่ามันเป็นจิตวิทยาอะไรประมาณนั้นอยู่เหมือนกันนะครับมันจะเหมือนแบบ เหมือนเขาเรียกว่าอะไร influence ความคิดของเราหรือว่าชักจูงความคิดของเราไปในทางให้มันตรงกับน้ำหอมกลิ่นนี้มากขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งผมก็เลยรู้สึกว่า มันก็ชักจูงผมไปได้เหมือนกันนะผมก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะเหมาะกับช่วงกลางคืนมากกว่าแต่ถ้าช่วงกลางวันในสถานการณ์ต่างๆก็ตามอ่ะคุณก็อาจจะต้องลดสเปรย์ลงมานิดนึงนะครับแต่ถ้าช่วงกลางคืนที่อากาศเย็นไปเลยอย่างเงี้ยอากาศน้ำหอมกลิ่นนี้หน้าร้อนต้องตัดออกไปนะครับมันไม่เหมาะกับน้ำหอมหน้าร้อนเลยนะครับแต่ถ้าเป็นอากาศที่เย็นมากๆในช่วงกลางวันก็ตามหรือว่าในช่วงกลางคืนก็ตามผมมองว่ากลิ่นนี้จะเหมาะมากๆแล้วก็จะเป็นกลิ่นที่มีความภูมิฐานมีความหรูหรานะครับคุณสามารถแต่งตัวแบบนี้เลยก็ได้นะแบบที่มีความเป็นเสื้อเชิ้ตเสื้อโปโลปลดกระดุมนิดนึงนะครับหรือว่าเป็นเสื้อคอกลมก็ได้แบบว่าสบายๆอยู่บ้านอะไรเงี้ยไม่ต้องคิดอะไรมากน้ำหอมกลิ่นนี้ก็ถือว่าส่วนตัวแล้วผมให้ความ versatile หรือว่าความสถานการณ์ต่างๆที่คุณจะฉีดกับน้ำหอมกลิ่นนี้ผมว่ามีความหลากหลายสถานการณ์มากๆนะครับแล้วก็กลิ่นนี้ถ้าเอาจริงๆผมว่ายังเอียงไปทางความเป็น masculine อยู่นะครับผมให้ประมาณ 70% ละกันความเป็นน้ำหอมของคุณผู้ชายนะครับและความเป็นน้ำหอมของคุณผู้หญิงผมก็จะให้สักประมาณ 30% ไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยนะ แต่ผมเพียงแต่ว่าด้วยความที่ตัวขวดแล้วตัวกลิ่นแล้ว ผมรู้สึกว่ามันมีความ masculine มากกว่านะครับมาพูดถึงในเรื่องของ performance กันบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่การคาดเดาของผมเนาะ แล้วก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมณตอนนี้ณปัจจุบันทันด่วนในตอนนี้ที่ผมได้ลองน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับ ส่วนตัวแล้วการกระจายตัวเป็นกลิ่นกลิ่นหนึ่งที่อาจจะต้องพัฒนากันต่อไป เพราะว่ากลิ่นนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอาจจะยังบ่มมาไม่ดีพอหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นที่น้ำหอมมันค้างที่หัวสเปรย์แล้วน้ำหอมตรงนั้นอ่ะมันไปควบแน่นกันมากๆทำให้ฉีดกลิ่นออกมาเนี่ยมันอาจจะยังไม่ลงตัวขนาดนั้นนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะเป็นน้องแบบคุณซื้อน้ำหอมขวดใหม่ๆมาอะไรเงี้ย3 4 5 สเปรย์แรกๆหรือแม้กระทั่งแบบ10 สเปรย์แรก 15 สเปรย์แรกๆอะไรเงี้ยมันก็อาจจะยังไม่ค่อยลงตัวกันเพียงแต่ว่าถ้าคุณใช้ไปเรื่อยๆ หรือว่าคุณเติบโตกับน้ำหอมกลิ่นนั้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่ากลิ่นของเขามี potential มี ability ที่คุณจะแบบว่าชอบกลิ่นนี้มากขึ้น และกลิ่นของเขาเนี่ยมันก็น่าจะดีมากขึ้นในช่วงหลังนะครับ ซึ่งผมก็คิดเห็นเหมือนกันกับน้ำหอมกลิ่นนี้นะ เพียงแต่ว่าเราไปเจอกับน้ำหอมที่เราชอบอย่าง Ted Lapidus Pour Homme แล้วเนี่ยซึ่งผมก็ยกตัวอย่างในคลิปนี้ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะ เพราะว่าเจอกลิ่นนั้นแล้วผมรู้สึกว่าด้วยความที่เขาเป็น EDT ด้วย และกลิ่นมันดีกว่า EDT หรือว่าคุณภาพกลิ่นของเขา performance ของเขามันดีกว่า EDT อะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าเราตั้งมาตรฐานสูงพอสมควรกับบ้านของ Ted Lapidus ด้วยความที่เขาเป็นบ้านอมตะ หรือว่าเขาเป็นบ้านที่แบบว่าเป็นบ้าน powerhouse เมื่อก่อนอย่างเงี้ยครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเหมือนอาจจะไปอยู่รั้งท้ายของน้ำหอม designer brand แล้วใช่ไหมซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะว่าด้วยความที่หลาย ๆ แบรนด์ designer brand หลาย ๆ แบรนด์เขาถีบตัวเองขึ้นมาเขาพัฒนาตัวเองขึ้นมาอะไรเงี้ย Ted Lapidus ก็เป็นบ้านบ้านหนึ่งที่ช่วงหลังเขาไม่ค่อยออกน้ำหอมสักเท่าไหร่แล้วก็ เป็นบ้านที่ทุกคนลืมไปแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งกลิ่นนี้ผมว่ามันเป็นกลิ่นที่ดีนะ เพียงแต่ว่าในเรื่องของ performance ต่างๆ ก็อาจจะต้องวัดกันอีกทีหนึ่งว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใครนะครับ ก็อาจจะเป็นในทำนองนั้นก็ได้ในช่วงหลังมันอาจจะเป็นกลิ่นที่ดีขึ้นก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นกลิ่นที่ทรงๆนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็อาจจะเอามารีวิว อาจจะเอามาอยู่ในคลิปของ Fragrance Spotlight หรือว่าคลิปของ Weekly Rotation ในสัปดาห์ที่จะถึงนี้แน่นอนครับ ผมก็จะเอามาใช้แล้วก็จะดูการเปลี่ยนแปลงดูความคิดของผมว่าน้ำหอมกลิ่นนี้มันจะเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหนบนผิวผมไหมนะครับ ถ้าให้สรุปกับน้ำหอมกลิ่นนี้นะถือว่าเป็นกลิ่นกลิ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ แต่ส่วนตัวแล้วไม่ได้ทำให้ผมว้าวขนาดนั้น ผมรู้สึกว่ามันมีความใกล้เคียงนั่นแหละอย่างที่บอกไปครับ Police to be the King หรือว่าถ้าเราเอาไปเทียบกับ Ted Lapidus Pour Homme ก็ขออภัยด้วยครับถ้าพูดถึงตัวนั้นเยอะไปหน่อยเนาะก็มันจะมีความเหมือนแบบว่าเราก็คิดว่ามันน่าจะเป็นกลิ่นกลิ่นหนึ่งที่มีความ beast mode หรือว่าจะเป็นกลิ่นกลิ่นหนึ่งที่มีความชัดเจน มีความพุ่ง มีความฟุ้งออกมาอย่างเงี้ยแต่ว่าได้ดมจริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้น แต่เราก็ยังให้โอกาสน้ำหอมกลิ่นนี้อยู่นะ ไม่ใช่ว่ามันจะแบบไม่ดีขนาดนั้น หรือว่าเราจะให้คะแนนติดลบอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้ใช่ขนาดนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าก็อาจจะต้องให้เวลาเติบโตกับน้ำหอมกลิ่นนี้ไปเรื่อยๆ แต่ว่าในตัวกลิ่นของเขาแล้วเป็นกลิ่นที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่าราคาดีมากๆด้วยนะครับที่ผมได้มาก็คือว่าถ้าคุณมีแบงค์พันใบหนึ่งเนี่ยคุณมีทอนแน่นอนนะบวกค่าส่งแล้วนะก็ยังมีทอนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ดีมากๆแล้วก็เป็นกลิ่นที่ผมแนะนำสำหรับมือใหม่ที่จะเริ่มลองน้ำหอมด้วยที่มีความ masculine มากขึ้นที่มีความลึกลับที่มีความเซ็กซี่มากขึ้นอะไรเงี้ยผมก็ว่ากลิ่นนี้ก็เป็นกลิ่นหนึ่งที่น่าเริ่มต้นได้ดีมากๆแล้วก็อาจจะเป็นกลิ่นหนึ่งที่คุณสามารถเอาไปต่อยอดน้ำหอม masculine หรือว่าน้ำหอมเซ็กซี่ตัวอื่นได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของสถานการณ์โอกาสที่คุณจะใช้หรือว่าในเรื่องของการแต่งตัวก็ตามเนี่ยผมว่ามันสามารถแต่งตัวได้หลากหลายสไตล์มากๆแต่ส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าแต่งตัวที่มีความทางการที่มีความเซ็กซี่อะไรประมาณนี้ที่แบบมีความแอบยั่วๆนิดนึงผมก็รู้สึกว่ากลิ่นนี้ก็มีความเป็นอะไรทำนองนั้นเหมือนกันนะอยู่ที่การตีความของแต่ละคนละกันเนาะส่วนในเรื่องของ performance ก็อาจจะเป็นข้อข้อหนึ่งที่เราก็ต้องยอมรับว่ากลิ่นนี้มันอาจจะต้องให้เวลามันไปสักนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตในคลิปของ Fragrance Spotlight และก็ในคลิปของ Weekly Rotation ให้ทุกคนได้ดูกันละกันนะว่ากลิ่นนี้ผมจะมีความชอบมากขึ้นไหมความคิดของผมจะเปลี่ยนไปมากน้อยขนาดไหนกับน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับและนี่ก็เป็น first impression นะครับหยิบน้ำหอมมาพูดคุยกันซึ่งเป็นกลิ่นใหม่ล่าสุดในคอลเลคชันของผมเลยนั่นเองนะครับซึ่งในเดือนนี้นะครับก็หลายๆคนก็จะเห็นว่าจะมีคลิปน้ำหอมรีวิวเดี่ยวๆหรือว่าจะเป็นคลิปของ first impression ค่อนข้างจะเยอะใช่ไหมซึ่งถ้าใครได้ดูจนถึงตอนนี้นะครับผมก็ได้มีการถ่ายคลิปไปแล้วเนาะซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็ถ่ายไว้เก็บไว้นานพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็จะเอาไปปล่อยในช่วงนั้นเนาะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็จะมีน้ำหอมของคุณป๊อปบ้างน้ำหอมของ Souvenirs Parfum บ้างนะครับก็เข้ามาทยอยเข้ามาให้ผมได้ต้องแบบทำคลิปรีวิวอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าเราก็มีการถ่ายคลิปสต็อกไว้ซึ่งเสียงเพลงหรือว่าเสียง Background Music ต่างๆในช่วงเดือนนี้นะครับในคลิปของเดือนนี้หรือว่าในคลิปของเดือนที่ผ่านมาก็ตามมันก็อาจจะมีการปนๆกันบ้างมีเสียงเพลงเก่าบ้างมีเสียงเพลงใหม่บ้างอะไรเงี้ยซึ่งมันก็อาจจะไม่มีความคุ้นเคยกันเนาะแต่ว่าเราก็ด้วยความที่ผมว่างด้วยแล้วก็ด้วยความที่แบบช่วงนี้เราก็ค่อนข้างจะ active กันพอสมควรนะผมเลยรู้สึกว่าเราก็มีการถ่ายน้ำหอมเก็บไว้บ้างซึ่งช่วงนั้นก็อาจจะเป็นช่วงที่ผมพักผ่อนนะครับแบบว่าเคลียร์สมองตัวเองเป็นการชาร์จพลังให้กับตัวเองเงี้ยในเดือนของมิถุนายนหรือว่าในเดือนของพฤษภาคมอย่างเงี้ยก็รอติดตามกันไปแล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการเติบโตที่ทุกคนได้เติบโตกันมาเรื่อยๆแบบนี้นะซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็น community เป็นครอบครัวที่ดีมากๆนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับคุณเคยลองน้ำหอมกลิ่นนี้ไหมนะครับชอบยังไงบ้างหรือว่ามีความคิดเหมือนกับผมไหมหรือว่ามีความคิดที่แตกต่างกับผมยังไงบ้างก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญเลยนะครับก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ